วันนี้มาดูการลดต้นทุนอาหารเป็ดกันครับ อันนี้ได้ใช้เป็นต้นกล้วยนะครับหยวกกล้วย นี่หั่นหยวกนะครับ หั่นหยวกให้เป็ดนะครับ ต้องหั่นบางๆนะครับ อันนี้เราจะประหยัดค่าอาหารได้เยอะนะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีกำไรนะครับ นี่ครับวิธีหั่น ที่หั่นหยวกกล้วย นะครับพอหั่นเสร็จนะครับ เราจะได้หยวกกล้วยนะครับที่อันนี้คือหยวกกล้วยที่เรา ฝานแล้วนะครับ แล้วเราต้องเอาไปสับอีกนะครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการสับหยวกนะครับ อันนี้เราจะสับหยวกนะครับ จะสับให้ละเอียดนะครับ ถ้าไม่ละเอียดเป็ดก็ไม่ค่อยกิน แล้วก็ละเอียดนิดนึง พอประมาณ ก็จะเป็นเป็นแบบนี้ครับที่หั่นแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็หยาบประมาณนึงนะครับ อันนี้เราจะให้เป็ด เจ็ดสิบตัวนะครับ เจ็ดสิบตัว แต่ไข่แล้วยี่สิบสามตัว อีกห้าสิบตัวยังไม่ไข่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผสมอาหารอีกนะครับ อาหารอีก ประมาณ สองกระป๋องนะครับ จะผสม คอกละสองกระป๋องนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งครึ่งกันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
ยี่สิบตัว เขากินไม่ค่อยเยอะ
อันนี้เป็ดยี่สิบ ยี่สิบสามตัว อันนี้ของเป็ดยี่สิบสามตัวนะครับ เป็ดที่ไข่แล้วยี่สิบสามตัว อันนู้นจะเป็นของเป็ดที่ยังไม่ไข่ เป็ดที่ยังไม่ไข่ ห้าสิบตัว ประมาณห้าสิบตัว
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าตัว
ตายไปเจ็ด ห้าสิบสามตัว
ห้าสิบสามตัว ห้าสิบสามตัวก็จะกินเยอะหน่อย
ต้องเยอะหน่อย เขาไข่ เขายังไม่ไข่ ให้เขากินให้อิ่ม
ใส่หยวกเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ผสมอาหารน้อยหน่อย เพราะเขายังไม่ไข่นะครับ โอ้เต็มถังนะ
นี่อาหารเป็ด
นี่นะครับก็ผสมอาหารนะครับ
อันนี้ตัวไข่แล้ว
ของยี่สิบตัวนะครับ
สองกระป๋อง
ใส่สองกระป๋องนะครับ เป็ดยี่สิบสามตัวใส่สองกระป๋อง
อันนี้ใส่กระป๋องครึ่ง
อันนี้ของเป็ดห้าสิบสามตัวนะครับ ใส่กระป๋องครึ่งนะครับ ยังไม่ไข่นะครับ
ลดต้นทุนหน่อย
แล้วต้นทุนครับ ไม่งั้นไม่มีกำไรนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจไหมแม่ <laughs> เศรษฐกิจ นะครับ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้า ให้เข้ากัน
เดี๋ยวเอาวิตามิน
นี่ครับ ผสมอาหารในกระป๋องครึ่งนะครับ อันนี้ผสมอาหารสองกระป๋องครับ อันนี้เป็ดยี่สิบสามตัว เป็ดที่ไข่แล้ว ทุกวันนี้ได้ไข่ยี่สิบสามใบนะครับ อันนี้ วิตามินนะครับ ผสมวิตามิน นะครับโรยวิตามินไปนิดนึง นี่เสร็จแล้ว อันนี้ก็ผสมนะครับ ผสมให้เข้ากัน อันนี้จะมีข้าวนะครับ ข้าวที่เรา กินเหลือนะครับ แล้วก็มาผสมกับอาหาร เศรษฐกิจพอเพียงนะ อะไรที่เรากินเหลือครับ แล้วก็มาให้เป็ดต่อ วิธีนี้ไข่ไม่ลดนะครับ ไข่ได้เท่าเดิมนะครับ เราไม่ได้หมักอะไรเลยนะครับ เราหั่นปุ๊บเราสับเสร็จเราก็ให้เลย ไข่ก็ยังได้เท่าเดิม ใช่ไหมแม่
อืม ได้
ครับต่อไปนะครับ เราจะตามแม่ไปนะครับ ผู้ให้อาหารเป็ด
อืมโดนนี่ด้วย
อันนี้
พอเอาหอยมา
อันนี้มีอาหารเสริมนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ให้นะครับ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะครับ มันหนึ่งครึ่งกระสอบ เป็ดร้องเรียกแล้ว มาที่เดิมนะครับ ที่สวนหลังบ้านครับ รอนะครับ ลูกแม่มารอแล้ว นี่นะครับ ฝูงที่ไข่แล้วนะครับ อันนี้ฝูงที่ไข่แล้ว ข้ามสะพานแล้ว รู้หน้าที่นะครับ ต้องรีบข้ามสะพาน ตัวนี้จะเดินตาม เดินตามแม่ไปแล้ว กินดีเหมือนเดิมครับ ชอบเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมครับ มันตกใจเราแน่เลย เดี๋ยวไปดูครับ น้ำนะครับ น้ำก็มา ไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ที่เขาชอบไข่ ได้ซื้อฟางมาปูไว้นะครับ อันนี้ก็ไปให้เป็ดน้องๆต่อนะครับ เหลือเป็ดห้าสิบสามตัวที่ยังไม่ไข่ เดินลัดเลาะสวน แก๊งนี้ยังไม่ไข่นะครับ แต่กินเยอะมาก แยกว่าหลังปีใหม่จะไข่ ตอนนี้ยังไม่ไข่เลย ไม่เดินสำรวจดูนะครับว่า ไข่หรือยัง แต่กำลังผัดขนนะครับ มี ขนร่วงเต็มเลย กำลังเริ่มผัดขน อันนี้หอย เปลือกหอยที่เราเคยให้ ไม่ได้เข้าไปดูยังมันเริ่มไข่ยัง
ยัง
ไม่ไปเดินดูแล้วมันเผื่อมันแอบไข่ ไงตรงนั้นเหมือนมันจะมีรัง
เห็นแล้ว
อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกินเยอะมาก
ถ้าให้แต่อาหารไม่ไหว
แต่อาหารไม่คุ้มนะครับ
อาหารแพง สี่ร้อยยี่สิบกระสอบนึงอ่ะ
ไม่คุ้มครับ อาหารกระสอบละ สี่ร้อยยี่สิบ ของเบทาโกนะครับ เราก็ต้องมีอะไรเสริม ไม่งั้นเราก็เลี้ยงไม่ไหว ไม่คุ้มค่า ตอนนี้เราก็ได้ไข่อยู่ประมาณ ยี่สิบสามใบนะครับ ไม่ค่อยหลุด ยี่สิบสามใบนะครับ อย่างเต็มที่ก็ได้ ยี่สิบสองใบ อันนี้ลูกเป็ดซื้อมาจากวิหารแดงนะครับ ก็ยังไม่ไข่ แต่ ไอ้คอกที่ ยี่สิบสาม ตัวจะซื้อมาจากสระบุรี กินเยอะนะครับ เพราะเขามีหลายตัว กำลังผัดขนนะครับ รุ่นนี้
ไม่พ้นอาทิตย์นี้หรอกค่ะ
กำลังผัดขน น่าจะใกล้ไข่แล้วล่ะครับ ผมว่า ตัวยังเล็กอยู่ ถ้าไข่ออกมาก็จะไข่เล็กนะแม่รุ่นนี้นะ
อืม รุ่นแรกก็ไข่เล็ก
รุ่นแรกจะไข่เล็กนะครับ อันนี้ก็กินหมดครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้กินหอย กินหอยไข่ก็จะแดงดีมากนะครับ ไข่จะแดงสวย นี่ นี่กั้นกัน เดี๋ยวพอเริ่มไข่แล้วก็จะเปิด อันนี้เราไม่ได้ปล่อยนะครับเราขัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการปล่อยใดๆทั้งสิ้น ปล่อยไม่ได้นะหมาเยอะมาก
เราไปกิน
ไอ้ข้อนั้นก็ซื้อมาห้าสิบตัว ซื้อมาห้าสิบตัว หมากัดตายไปครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือยี่สิบสามจากห้าสิบตัว ห้าสิบตัวแถมกี่ตัวแถมสองตัว ใช่ไหมตอนนั้นเราไปซื้อเขาแถมสองตัวเป็นห้าสิบสองตัว เหลือยี่สิบสามตัวตายเกินครึ่งนะครับ นี่ครับบ้านสวน บ้านเรามีสวนกล้วย กล้วยขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับกลับแล้วนะเป็ด เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บไข่กันครับตอนเช้า ก่อนกลับกรุงเทพนะครับแล้วก็จะเก็บไข่ก่อน เก็บไข่เอาไปขายเพื่อนๆนะครับ แผงละร้อยสิบบาท ไข่ใหญ่นะครับแผงละร้อยสิบบาท นี่ที่สวนนะครับก็จะมีต้นพริก นี่ต้นพริก ต้นใบกะเพรา เนี่ยต้นมะนาว นี่ก็เป็นฟาร์มจิ้งหรีดนะครับ ฟาร์มจิ้งหรีดเลิกกิจการ ถาวร อันนี้ที่เลี้ยงเป็ดตอนเล็กนะครับตอนตัวเล็ก ก็เลี้ยงไว้ในนี้ แล้วเหม็นมาก แล้วก็เลยย้ายไปนู่นนะครับ ที่บ้านสวนนะครับนี่หลังบ้าน หลังบ้านมีขนุนนะครับต้นนี้ดก ดกจริงๆครับ ออกตั้งแต่ต้นนะครับ ออกตั้งแต่ลำต้น ไปถึงปลายครับ ปลายก็ออกเยอะ ออกดกมาก นี่ครับหลังบ้าน ทุ่งหญ้านะครับยุงเยอะครับ ยุงเยอะจริงๆ นี่ฮวงซุยครับมีฮวงซุยด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สำหรับการ ทำอาหารเป็ดและให้อาหารเป็ด แบบลดต้นทุนนะครับแบบเศรษฐกิจพอเพียง เรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาแบบคนอื่นเขานะครับเราต้องลองด้วยตัวของเราเองนะครับ เรามีอะไรเราก็ลองใช้ดู ถ้าเขากินอะไร กินอะไรได้ก็ช่วยเราลดต้นทุนนะครับเราก็พออยู่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ลดต้นทุนเลยเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ